มาในช่วงนี้ของเราดีกว่านะคะมาอัปเดตกันนะคะสำหรับสาวคนนี้เลย Emma watson นั่นเองค่ะถึงหน้าตาจะดีแล้วเนี่ยจิตใจเธอก็ยังงามอีกนะคะ
Gender Equality at the United Nations in New York City on Saturday.
นอกจากจะ สวยภายนอกแล้วจิตใจภายในค่ะยัง
The actress, who serves as the UN Women Goodwill Ambassador,
สวยไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับนักแสดงสาว Emma watson นั่นเองโดยล่าสุดค่ะเธอเนี่ยได้เข้า
took the mic during the He for She campaign launch event.
ร่วมการประชุมนะคะกับองค์การสหประชาชาติ
Emma said, "I was appointed 6 months ago, and the more I have spoken about feminism, the more I have realized hating.
และได้ขึ้นบรรยาย บนเวทีค่ะเป็นเวลา 15 นาที เพื่อสนับสนุน
But there is one thing I know for certain,
แคมเปญนะคะ He for She ค่ะที่ก่อ
it is that this has to stop."
ตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างมาตรฐานนะคะ ในสังคมค่ะในการ
Emma made the speech personal, opening up about her experiences to explain how sexism affects both men and women.
ให้ความเท่าเทียมกันนะคะทางเพศ กับผู้ หญิงนั่นเอง ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมีผู้ชายแล้วก็เด็กหนุ่มเข้ามาร่วม โครงการนี้เนี่ยเป็น
The eloquent actress called on men across the world to take a stand and join
จำนวน 100,000 คนแล้ว ค่ะ เอมมา วสันนะคะกล่าวในที่ประชุมค่ะว่าเธอเนี่ยได้เข้าร่วมแคมเปญ
Campaign called HeForShe.
He for She มานาน
I am reaching out to you because we need your help.
6 เดือนแล้ว และได้เป็นตัวแทนผู้หญิงทั่วโลกในการเรียก ร้องสิทธิให้กับสตรีจนกระทั่งเข้าใจถึงปัญหาในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าการเรียกร้องสิทธิสตรีนั้นเนี่ยคนในสังคมบางกลุ่มยังคงมองว่าแคมเปญนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเกลียดชังผู้ชายเพิ่มขึ้น
We want to end gender inequality.
ซึ่งนั่นก็เป็นการเข้าใจผิดกันนะคะและเธอเองเนี่ยก็อยากจะทำลายความเชื่อที่ผิดๆเหล่านั้นด้วยตัวเองค่ะ
Too often
Emma watson นะคะมองว่าความเป็น
is man-hating.
feminism นะคะหรือว่าคตินิยมนะคะ
If there is one thing
สิทธิสตรีนั้นเนี่ยก็หมายถึงการสร้างความเชื่อค่ะที่ว่าผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่
I know for certain, it is that this
ยมีความเท่าเทียม กันทางสิทธิและก็โอกาสทางสังคมนั่นเอง
has to stop. For the record,
ซึ่งก็เป็นทฤษฎีนะคะที่ทำให้ ทั้งสองเพศเนี่ยมีความเท่ากันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองนะคะเศรษฐกิจและก็สังคมนั่นเอง
feminism, by definition, is the belief that men and women should have equal rights
He for She เนี่ยเป็นแคมเปญนะคะที่ทางสหประชาชาติตั้ง
and opportunities.
เป้าหมายเอาไว้ว่าจะประสบความสำเร็จในปีหน้าซึ่งนายบันคี
Is the theory political, economic,
มูนนะคะเลขาธิการสหประชาชาติคนปัจจุบันเนี่ยก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในแคมเปญนี้ร่วมกันนะคะกับเอมมาวัตสัน
and social equality I first questioning gender-based sanctions a long time ago.
นั่นเอง ที่เป็นทูตสันถวไมตรีของโครงการนี้ด้วยค่ะ สิทธินะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เท่าเทียมกันหมดแล้วค่ะ